สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักนะครับ วันนี้ผม จตุพลเกษตรก้าวไกลนะครับ หรือพี่พลเกษตรก้าวไกลนะครับ วันนี้นะครับเรายังอยู่กับไผ่นะครับ ไม่ใช่พงศธรนะครับ วันนี้จากไผ่นะครับ ไผ่ตรงไผ่เลี้ยง ไผ่ที่ทำเฟอร์นิเจอร์นะครับเนี่ยวิธีการ ไผ่นะครับนี่ครับ วิธีการเก็บต้นไผ่นะครับ ก็เอาไป พิงกับต้นไม้ต้นมะขามอะไรเงี้ยครับเป็นการทนถนอมนะครับ ที่ข้างล่างก็คือไม่ให้มอดกินนะหรือปลวกนะครับ ไม่ให้มอดหรือปลวกกินนะเราจะเอายางรถยนต์หรืออะไรนะครับ มาวางกั้นไว้นะครับ นี่นะครับ วันนี้เราอยู่ที่บ้านคุณปูนะครับ บ้านคุณปู หรือบ้านอาจารย์ปูคนรักไผ่นะครับ ที่ไหนเจอตรงไหนก็จะไผ่นะครับไผ่ไปเยอะมากครับ และที่สำคัญวันนี้นะเราจะมาดูการแช่ไผ่ครับ เพื่อกำจัดมอดไม่ให้ มากินเนื้อไผ่ครับ เราสามารถทำเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็ยืดอายุ งานของไผ่ยืดอายุไผ่ได้หลายปีนะครับเนี่ยครับก่อนจะทำเฟอร์นิเจอร์นะครับ เราก็มี เขาเรียกว่าอะไร อันนี้เป็น เตาแช่นะครับ เตาแช่ไผ่นะครับ
บอกแค่
บ่อแช่นะครับเป็นบ่อก็ได้นะครับวันนี้อาจารย์ปูแล้วครับ
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับผม
สวัสดีครับวันนี้ใจแล้ว
ครับวันนี้เจอกันหลายรอบฮะเพราะว่าวันนี้ก็จะเอาประสบการณ์ดีๆความรู้ดีๆได้มาแนะนำกับ
การ ถ่ายทอดให้ฟรีๆ
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในกลุ่มคนรักไผ่แล้วก็คนที่กำลังจะรักไผ่ด้วยครับ
ครับ รักลิงรักรอเรือนะครับ
รักสอนฤาษีครับเราสอนฤาษีก็รักนี่คือ
ไม่ใช่รักรอลิงนะ
รักษา ครับผมไม่ใช่รักรอลิงรอเรือ
ไม่ใช่รักรอลิงนะรักขโมยนะครับ
ครับผม ครับครับ
อันนี้ครับนี่ครับนี่ครับนี่บ่อแช่อาจารย์ปูแนะนำนะครับบ่อนะไม่ใช่อ่างเหรอ
ไม่ใช่อ่างครับ
บ่อนะ
ครับ
บ่อ
เพราะว่ารู้กันทั่วๆไปคือบ่อฮะ ตรงนี้ก็เป็นบ่อครับ8 เมตร
แบบนี้นะครับ
นะครับ 8 เมตรแช่ไม้8 เมตรก็บ่อก็จะอยู่ประมาณเมตร30ครับ แล้วก็ของบ่อ ก็อยู่ประมาณ8
ที่ทีมงานเรา เรียกอะไร
ใช่ครับ
งาน
ไทย
โอ้เดิม
พี่ไทยมหานิยมครับ
จากเชียงใหม่
ขึ้นมาครับ
โอ้โหมาไกลนะไม่อยู่โคราชนานเนี่ย
จากช่องวิชัยนิยมครับใน YouTube นะครับผม
จ้องวิทยานิยมครับผม
หลงรักอะไรโคราชครับถึงมาบ่อย
ราชเป็นเมืองที่ อากาศดีครับน่าเที่ยวครับน่าจะ
มาเที่ยวอากาศดีนะครับอากาศดี
เขา
มีเขาใหญ่ครับเขาใหญ่
ช
ใหญ่
อบกินปลาร้า เอออร่อยเหมือนกันครับครับแล้วก็มีน้องไม้ครับ
อ๋อโคราช โอเค ไม่
มาแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับผมน้องไม้คนรักไผ่ครับตัวแทนเครือข่ายคนรักไผ่จากจังหวัดสุรินทร์
จากสุรินทร์
จากจังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับ จากสุรินทร์นะครับ
ครับขออนุญาตใช้ นามแฝงคนรักไผ่ด้วยครับครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
แล้ว
ครับผม
พูดภาษาเขมรได้ไหมแนะนำตัวเป็นเขมรได้
จุงกะแม่เอาบองประโอนกุพุพเนียครับ
อุ้ย
ขมา
นี่
ประวุฒิวันตรงบัตรสวัสดีบัตร
สวัสดีครับภาษาสวย
เชิญ ชวนน้องชาว
ชาวเขมร
โอเค
ดูเรื่องไทย
อ้าว ก็
เชิญชวน
บาท ไผ่ภาษาเขมรเขาเรียกว่ายังไง ไผ่ก็คือไผ่นะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตเชิญชวนเป็นภาษาไทยนี่แหละครับ
ครับ
เราฟัง กันรู้เรื่องนะ ครับขอเชิญชวนน้องครับผู้สนใจของไผ่ไผ่เป็นพืชมหัศจรรย์อย่างหนึ่งนะครับโจทย์ได้ตั้งแต่ โคนตั้งแต่รากตั้งแต่ถึงปลายใบ
โอ้นี่ครับรอเรือชัดเจนเลยครับ
รอเรือทัดแถว
ครับ
รากเลยครับโอเคครับ
ครับผมคนสุรินทร์ต้องใช้รอยเจนครับ
รอเรือนะฮะ
ครับผม
ครับไปสุรินทร์ตอนนี้ไม่ต้องกินสุราแล้ว
เดี๋ยวตอนนี้ตะวันมันจะลงแล้วนะฮะเรามาดูขั้นตอนนิดหนึ่งเนาะครับผม
ครับเราลองรีบๆนิดนึง นี่เป็นอะไรครับเหม็นไหมเนี่ยกินไง
นี่คือน้ำยาแช่ครับ
ไอ้น้ำยามาจากอะไรน้ำยาเป็นยังไง
มาจากสารเกลือบอแลกฮะ
บอแหลกเหรอ
บอแลกบอลิกครับผม
ขอดูได้ไหม
ดูได้ครับ
ขึ้นไปดูเหรอ
ก็ดูตรงนี้ก็คืออยู่ข้างในนี้ในน้ำในอ่างฮะ
อ๋อนี่อ่ะอ๋อนี่เหรอ
ครับผม
วนไปเลย
ตัวนี้น้ำเปล่าครับ
โอ้น้ำเปล่า
อันนี้คือผสม
อธิบายหน่อยครับอธิบายหน่อย
ครับ ตัวนี้ครับอาจารย์ช่วยนิดนึงเนาะเดี๋ยวผมจะเตรียมพื้นที่เนาะอาจารย์ชัย
ก็ ที่ในบ่อที่เรา แช่ไม้ไผ่ ตรงนี้ครับก็คือว่า เราผสมแบบในส่วนที่ ปริมาณ ที่พอ เหมาะนะครับที่จะ ทำให้ไม้ประสิทธิภาพสูงในการป้องกันมอดแล้วนะครับก็ตอนนี้เราผสมนะแช่หลายรอบแล้วนะครับแค่10 รอบแล้ว แล้วเราก็เติมตอดด้วยนะครับ ตอนนี้คือ บ่อที่เราแช่ในบ่อตอนนี้เป็นไผ่ซางหม่น นะครับเลย นะครับ ขนาดความยาวของบ่อนี้ประมาณ8 เมตร นะครับ
8 เมตรใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ8 เมตร
8 เมตร 30ครับแค่ไม้8 เมตรครับ
8 เมตร 8 เมตรนะ
คือเราแช่8 เมตรเต็มๆได้เลย
ครับครับ
นะครับเราทำเกินมา30 เซน นะครับกว้างที่ประมาณ10 เซน
กว้างที่8 เซนนะ
ใช่ครับ
บรรยายกันเลย บรรยายโอ้กิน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 
ยินดี
ค่อนข้างจะหนึ่งนะครับ
กินแรงนะครับผม
เพราะว่าเรา
แล้วโทรทัศน์เราไม่ได้กินนะครับ
แช่ เราแช่รอบมันก็เลยแบบมีกลิ่นนะ
นี่ครับนี่ครับเราจะให้ดูแล้วครับ
นี่นะ
นี่ครับ นี่โอ้โห
เมื่อคลิปก่อนหน้านี้
ทำไมไม่เดือดปุดๆล่ะครับ มันมีน้ำเดือดด้วยเหรอครับ
มีน้ำที่อยู่ใน
เราเอาน้ำออกอากาศมันดันเข้าครับ
อ๋อน้ำออกกันนั้นครับ
ใช่
อากาศจะดันไม้ไผ่จะลอยขึ้น
โอ้ผมมันไม่ได้บอกผุดนะ
มันดันเพราะว่ามันมี
อันนี้โครงสร้างแล้วทำไมอาจารย์ครับเนี่ยโครงสร้างตอนก่อนแช่ทำไม
เข้าไปในบ้องด้วยนะ เอาไว้ตั้งไม้ไผ่ขึ้นฮะ
นี่สำหรับแช่ไผ่ใหญ่ครับผม
เหรอ
ครับ
ต้องมีโครงสร้างมีด้วยเหรอ
เพราะว่าไผ่ใหญ่นี่เราสามารถยกออกได้ฮะ
ก็อยู่ที่
อ๋อครับครับ
ใช้วิธีการลากอันนี้ใช้คนน้อยฮะ
ใช่ อยู่ที่เราดีไซน์
อ่ะ อีกรอบอาจารย์อีกรอบไปอาจารย์
เดี๋ยวจะสาธิตดึงออกตรงนี้ก่อน
ดึงออกดึงออกนะ
ครับผม
จะให้สูงนะ
ครับ
สังเกตดูนะครับลำมันสีมันสวยแล้วนะฮะแบบ
ไม้
ครับ
สีเหลืองนะ
เรามันจะสีอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
ไม้เลย
เวลาแห้งนี่เหลืองแบบดีมากเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
นี่เป็นคนง่ายคนน้อยนะฮะ
นะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจรู้อะไรก็สามารถถามมาได้นะครับ
สับได้นะนี่ปล่อยน้ำออกเลยครับอาจารย์
ปล่อยน้ำที่เราตั้งข้างบนนะ
เรามีรูตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่ครับอันนี้น้ำที่เรา กันข้างบนนะกดมันลงเป็นน้ำเปล่าครับน้ำ
เอากดลง เอา
เปล่า
รูไหน
เนี่ยมันเป็นน้ำเปล่ายืดแท้งครับเนี่ย
อ๋อน่ะแทงแล้วโอเคโอเค
ใช่ครับ
น้ำ
เพราะว่ามัน ไม้ไผ่มันมีอากาศครับมันต้องดันลงไป
เดี๋ยวผมต้องขึ้นนะ อาจารย์จับนิดนึงครับ กลัวกล้องตกน้ำไปแล้ว
นี่นะ
ย
คือไผ่เนี่ยมันมีอากาศในตัวมันเนาะมันมีช่องเนาะ
อาจารย์อยู่ฝั่งนู้น ครับ
พอเราใส่เข้าไปบางที เราก็ต้องดันมันลงนะครับ
อาจารย์ลงครับ
อันนี้เราใช้วิธีแบบบ้านๆเลยเอาถังน้ำใส่แล้วก็ เติมน้ำเข้าไปมันก็กดมันลงเอง
ครับ โอ้ก็ลงนะ
หรือถ้าเราจะไฮเทคกว่านี้เราทำเป็นไฮดรอลิกก็ได้นะครับไฮดรอลิก
ไฮดรอลิก อันนี้คือทำแบบบ้านๆ
เลยใช่ครับทำแบบบ้านๆเลย
ไม่ต้องลงทุนอะไรมาก
ถูกต้องครับ
นี่ครับไปดูอาจารย์อธิบายหน่อยครับ
นี่ฮะ
โอเคครับมาดูใกล้ๆนะฮะ
อันนี้คือวิธีการเอาไผ่ออกจากบ่อ
เอาไผ่ออกจากลำน้ำก็ออกเงี้ย
นะครับ
คือ
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องตากให้ไปอย่างนี้เหรอ
คนน้อยเราออกได้เพราะเราต้องเอาน้ำคืนฮะ
เอา
ใช่
ตอนนี้คือน้ำจะไหล
น้ำคืน
นี่คือน้ำคลอง
ลงอ่าง
อ๋อน้ำไหลลงคลอง
ครับไหลลงกระบะ
น้ำไม่มีผลมลภาวะอะไรไหม
ไม่มีครับเราไปใช้ใส่ตัวนี้คืนฮะ
เราเอาไปใส่คืนเหรอ
ไม่ได้ทิ้งนะฮะเพราะว่าน้ำคนราคาครับผม
อ๋อน้ำแช่ไผ่ก็มีราคา
มีราคาครับ
มันเหม็นอย่างเงี้ยมีราคาด้วยเหรอ
มีราคาครับเหม็นๆอย่างนี้จัดมอดได้ฮะ
อ๋อกำจัดมอดได้อ๋อ
ครับป้องกันมอดครับผม
ครับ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 
เหม็นๆก็มอดไม่กินแล้วอย่างเงี้ย
ครับนี่ครับบ้านเรานะครับ
อืม
ผมให้ดูบรรยากาศ360องศากำลังตะวันตกดินครับบรรยากาศดีมากนะครับนี่ครับ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่กำลังดูอยู่นะครับบรรยากาศดีมากครับท่านต้องอิจฉาผมแน่เลยอยู่ที่นี่ไม่ต้องกลัวโควิดครับอยู่ไกลห่างไกลมากเลยครับแดดอากาศร้อนนะครับเขานั่นเขาขาวอะไรครับ
เขาบางเหยหรือว่าเขาดงพญาเย็นครับผม
เขาดงพญาเลนหรือเขาพังเหยบางเหย
ดงพญาเย็นครับ
บางเหยนะครับ
บางเหย
หรือว่าเขาเทือกเขาดงพญาเย็นครับ
เป็นภูเขากั้นระหว่างภาคกลางกับภาคอีสานครับ
ครับ ผมพญา
ฝั่งตรงข้ามไปเนี่ยคืออำเภอลำสนธิจังหวัดบุรีครับฝั่งนี้คือตำบล
หนองแวง
หนองแวงอำเภอเทพารักษ์จังหวัดนครราชสีมานะครับต่อครับอาจารย์ครับ
ครับก็อันนี้กำลังดึงขึ้นมานะครับ
ดูนะฮะตัวอย่าง
ดูเป็นตัวอย่างเนาะ
เพื่อใช้เป็นแนวทาง
เอาไผ่ขึ้นนะครับเนี่ย
ครับ หรือ
นี่เอาขึ้นสองคนได้สบายครับ
ท่านใดมีวิธีที่แบบว่า
แล้วขึ้นนะครับไม่หนักมากนะ
ดีกว่านี้ก็ดีก็ได้นะครับอันที่เราทำแบบ ง่ายๆครับ
ลดต้นทุนครับผม
แบบลดต้นทุนนะครับ
ลดต้นทุนเนาะ แล้วเราต้องทิ้งไว้กี่วันครับอาจารย์ปูครับ
พอสะเด็ดน้ำก็ย้ายออกตากได้ฮะแต่ถ้าเราไม่สะดวกก็ตากไว้ตรงนี้ได้
อ๋อนู่นแช่แล้วเหรอ
แช่หมดแล้วฮะตอนนั้นคือตากครับ
อ๋อนี่นะครับ ท่านผู้ชมครับไอ้ที่แช่แล้วเราเอาพอออกตมาตั้งนี้ให้ปุ๊บพอสะเด็ดน้ำหมายถึงว่าน้ำแห้งนะภาษาโคราชแล้วสะเด็ดน้ำ
ครับ สะเด็ดน้ำครับน้ำมันหมด
ภาษาโคราชสะเด็ดน้ำ
สะเด็ดน้ำ
โอ้ยภาษาก็ไปฟังไม่ออกเลยเนี่ย
มันก็จะเก็บโคกลิ้นครับ
นี่ครับผมพอสะเด็ดน้ำนะครับเราก็เอาไปพาดกับต้นมะขามอย่างนี้เลยครับ
ใช่ครับอาศัยธรรมชาติครับ
ธรรมชาติครับไม่ต้องไปหาอะไรมากเลยครับ
ครับ
อาจารย์ฉายต่อครับนี่นุ่นก็เห็นแต่ไผ่เนาะโอ้ยปลูกแต่ไผ่ไว้เยอะจังเลย
ใช่ครับ
อาจารย์ว่ามาเลยดูบรรยากาศตรงนี้ก็ได้บรรยากาศสวยงามพระอาทิตย์กำลังตกดินครับ ว่าเลยครับอาจารย์มันจะถูกเราไหมเนี่ย
พระอาทิตย์ก็ ไม่
ไม่ดีครับวันนี้
กลิ่นใช้ได้เลยนะอาจารย์
ใช้ได้ครับใช้ได้เลย
โอ้กลิ่นท่านผู้ชมครับ มีกลิ่นครับเหมือนแช่ปอนะ
น้ำดี
ก็คือ
ครับเมื่อก่อนใครเคยลอกปอเหมือนกันเลยครับปอแช่ปอครับ
มันก็เกิดจากเราแช่หลายๆรอบนะครับมัน
อ๋อครับครับครับ
ก็มี น้ำหรือแป้งหรืออะไรตัว
เศษไม้ไผ่ที่เราเจาะเข้าไป
ของไผ่อ่ะมันออกมาแล้วมันก็นานๆมันก็จะมีกลิ่น
ครับ
นะครับแรกๆมันจะไม่เหม็นนะครับ
ครับ
แล้วก็ ทางที่ดีเราควรจะทำหลังคาแล้วก็ปิดฝา
อ๋อต้องปิดไว้ด้วยเหรอ
นิดนึง ก็มันก็จะช่วยในเรื่องของกลิ่น
สมมติเราแช่ไว้เนี่ยน้ำมันน้ำฝนอะไรที่เรามันตกใส่มันเป็นอะไรไหมฮะ
ไม่ดีครับ
ไม่ดีครับเพราะว่ามันทำ
มันจะเจือจางครับ
ให้สารที่อยู่ในน้ำเนี่ยมันเจือจางลง
อ๋อสารอยู่น้ำเจือจาง
นะครับมันก็ทำให้ประสิทธิภาพในการแช่น้อย
อ๋อ ครับ การป้องกันมอดได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับแบบนี้
นะครับ
มัน 100% เลยครับ
อันนี้ 100% ครับ
100% นะครับยืนยันเพื่อรักษาไม้ไผ่ให้เหมือนไม้ประดู่เหมือนพระค่ากันเลยครับ
ครับ ใช่ครับผม
โอ้ครับครับเอาลองไปอีกรอบอาจารย์ เราไม่ตกก็ยังไม่เลิกเดิน นะครับ
นี่นะฮะ ลำที่เห็นตรงนี้คือก็ประมาณ 3-4 นิ้วนะครับผมขนาดลำไม้ไผ่เนาะ
ยาวกี่เมตรครับ
ยาวขนาดมีทั้ง6 เมตรบ้าง8 เมตรบ้างนะฮะมี2ขนาด
ครับ
นะครับ ก็คือนี่เราสำหรับเป็นทำเป็นงานโครงสร้างได้สบายๆอันนี้เป็นไผ่ซางหม่น
นี่ไผ่นี่เป็นไผ่พันธุ์อะไรครับที่มาแช่เนี่ย ซางหม่น
ใช่ครับเป็นไผ่ซางหม่น
คือตัดมาจากไหนครับเนี่ย
ชุดนี้มาจากทางอีสานครับผม
อีสานอ่ะ
ภาคอีสานครับ
อีสานปลูกได้ลำขนาดนี้
ได้ครับ
อำเภออะไรครับจังหวัดอะไร
แต่แถว
ชัยภูมิครับ
มีหลายจังหวัดแต่ว่าล่าสุดที่เราไปตัดคือชัยภูมิ
ชัยภูมินะครับเราไปตัดมาเองนะครับ
ครับ ใช่ครับ
เราไปซื้อมาแล้วแช่อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไปเป็นรูปแปรรูปเป็นเฟอร์นิเจอร์โอ้โหนี่คือว่าเพิ่มมูลค่าเลยครับ
เป็นเฟอร์นิเจอร์แล้วเป็นงานโครงสร้างนะครับเป็นงานอาคารอะไรพวกนี้นะฮะ
ที่ตรงนี้เราก็ปลูกให้ดูนี่ไผ่อะไรครับอาจารย์ฮะ
ตัวนี้เป็นไผ่สร้างไผ่ครับผม
ไผ่สร้างไผ่นะ
ครับ
เราต้องแช่ไหมสร้างไผ่
สร้างไผ่ก็ต้องแช่ครับ
แช่เหมือนกันเหรอ
แช่เหมือนกันครับ
มีมอดเหมือนกันเหรอ
มีมอดเหมือนกันครับ
โอ้โห
ก็กองนู้นนะฮะที่ถ่ายไกลๆนู้นนะนั่นคือสร้างไผ่ ที่ลำเล็กๆนะลำเล็กๆนะ
นั่นสร้างไผ่นะครับ เราเล็กๆเลยครับคุณสร้างไผ่นะครับ
ใช่ครับ
นะครับ คือสร้างไผ่นะครับเราก็มีนะครับสร้างไผ่เราก็มีนะครับไผ่ตรง ไผ่บง
บงเราไม่ได้เอามาครับบง เรามีไผ่ตรง
น้องเจมสังบอกว่าผมมาแล้วครับเจมสัง
เจมสังอ๋อเจมสังโอเค
ทักทายเจมสังนะครับ
น้องไม้ทักทายเจมสังหน่อย
สวัสดีครับเจมส์สร้างแหม่เพิ่งลงจากรถเพิ่งจากกันตะกี้ติดตามเราอีกแล้ว
อ๋อเจมสังเหรอ
เจมสัง
เจมสังลูกศิษย์เราเนี่ยนึกว่าแต่ใคร
ลูกศิษย์นะฮะ
ลุงพรบอกว่าเราเชิญเชยการรวมกลุ่มของคนรุ่นใหม่นะครับเราเป็นคนรุ่นใหม่ครับ อายุรวมกันแค่ ไม่ถึง50ครับอายุรวมกัน 3-4 คนครับ
<laughs> ไม่ถึง50นะ
เอาไม่ถึง50ครับรวมกันนะครับ
ไม่ถึง 50
อาจารย์ครับอธิบายได้เลยครับว่า ไอ้ไผ่ในขนาดนี้ใช้ได้กี่ลำเนี่ยบอกขนาดนี้
ก็ถ้าเป็นลำเล็กก็ประมาณ50 60 70เนาะลำเล็กเนาะ
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็ประมาณ50-60
อ่า อ่า
ต้นทุนในการสร้างบ่อขนาดนี้แพงไหม
ถ้าทำเองก็ไม่เท่าไหร่
ก็ลักษณะนี้ก็น่าจะเป็นการประเมินของช่างโดยทั่วไปนะครับ
ใช่
เหรอ
เพราะว่าอันนี้เราสร้างเองเนาะ
เราสร้างเองสูง
ประมาณ 20,000
ครับประมาณนั้นเนี่ย
ประมาณ 20,000แล้วก็ต้องสร้างหนาขนาดไหน
20,000หน่อยๆ20 เซน
ก็ อันนี้ก็ต้องหนาพอสมควรเพราะว่าไผ่เอาขึ้นเอาลงเนี่ยกระแทกถ้าบ่อร้าวเนี่ยมันจะเสียน้ำยาฮะ
มาตรฐาน อันนี้ดูอะไรก็ได้
ครับผม
จะได้เป็นวิทยาทานนะครับสำหรับท่านที่แบบอยากรู้เนาะ
ครับ เอามาเลยอาจารย์ เลยครับ
อันนี้เราใช้อยู่ที่ประมาณ23เซน
23 เซน
ครับ23เซนประมาณ9 นิ้ว
หนา 23 เซนเลยเหรอ
ครับผม
แล้วความกว้างอ่ะกว้าง กว้างจากนี้เราเอาทั้งขอบเลย
ก็เส้นว่องในนี่รู้สึกว่าจะ80เนาะ ตั้งแต่ต้นคลิปที่เราบอกเนาะวัดให้อีกทีหนึ่งเนาะ
ครับครับวัดเลยครับ เอาให้ชัดๆเลยเนาะ
80ประมาณ 82ครับ
เผื่อว่าคนอื่นจะไปสร้างได้นะครับเราไม่หวงนะครับไม่มีลิขสิทธิ์ใช่ไหมอาจารย์ปู
ไม่มีครับผม
เอาไปทำได้เลย
ยินดีเผยแพร่ฮะ
ครับ
ยินดีเผยแพร่ครับจิตสาธารณะครับ
วงในนะครับช่องวงในนี่ก็ประมาณ82เซน
เอาไป2 เซนนะครับ
นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยู่ที่ผู้ประกอบการนะหรือเราเนี่ยเราอยากจะทำใหญ่แค่ไหนก็ทำได้นะครับแต่มันจะ
ครับ
ไปเยอะตอนที่เราซื้อสารที่มาแช่ นะครับถ้าบอกขนาดใหญ่เราก็ต้องใช้เงินเยอะนิดนึง นะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีปัญหาเราลงทุนเยอะๆเนี่ยเราสามารถทำใหญ่กว่านี้ก็ได้
ครับ ใหญ่กว่านี้ได้
ใช่ครับ
คือเป็นบ่อใหญ่กว้างอะไรก็ได้
ครับผม
แล้วน้ำเนี่ยน้ำเราใช้น้ำอะไรเติม
น้ำเปล่าครับ
น้ำเปล่าธรรมดา
น้ำเปล่าธรรมดา
แล้วต้องน้ำยาซื้อยังไงมาจากที่ไหนน้ำยาใช้น้ำยาอะไร
น้ำยานี่คือจริงๆมันก็มีหลายบริษัทนะครับแล้วก็ตามอินเทอร์เน็ต search หาดูก็ได้นะครับใน Google ก็มี
แต่มีกลิ่นครับเรายืนอยู่ในนี้มีกลิ่นนะครับเนี่ยพอลากไผ่ไปเนี่ยเรามีกลิ่นแล้วครับไปดูตรงนู้นนะ
ก็คือจริงๆหน้างาน จุดทรีทเมนต์ไผ่เนี่ยเราควรจะให้ห่างจากชุมชนนิดนึง
อาทิตย์เมนนะฮะ
นะครับครับ
มันจะเหมือนบ่อปอสมัยเด็กๆเคยบ่อปอบ่อแช่ปอจะลอกปอกันใช่ไหม
ใช่ อ่า ครับผม
ทีนี้ปอไม่ค่อยมีเลยนะ
ครับ
แต่จะมีนี่ก็เหม็นเหมือนปอเลยนะ
ครับผมก็
แล้วต้องเวลาแช่กี่วันครับถึงจะเอาขึ้นมาเนี่ย
ก็อย่างต่ำก็ประมาณ7วันครับ
7 วัน
ครับ7วัน
7 วันก็ขึ้นได้เลย
ขึ้นได้เลย
วันเดียวไม่ได้
วันเดียวไม่ได้ครับ
อ๋อมันต้องซึมแล้วต้องเจาะรูไหมข้างในเนี่ย
มันต้องซึมเข้าไปใน เจาะรูข้างในครับทะลุปล้องหมดเลยเต็มลำยาว
อ๋อแต่อ๋อเจาะรูให้น้ำยาเข้าไปถึง
ใช่ครับ
โอ้น้ำยาไหลเวียนกัน
ให้น้ำ ให้น้ำเนี่ยน้ำยาที่ผสมน้ำเนี่ยมันเข้าไปในบ้องไม้ไผ่นะครับ
อ๋อครับครับครับ
แล้วได้เวลาที่เหมาะสมมันก็จะทำให้อาหารของมอดเนี่ย มันไม่มีแล้วก็มอดก็จะไม่กิน
ครับอาจารย์ไปดูเขาทำตรงนี้นะ นี่ครับนี่ดูอาจารย์ปูอาจารย์ปูครับ
นี่ฮะ
ครับผม
อย่างนี้ เราต้องเอาน้ำแล้วมาเทคืนเหรอ
เอากลับมาใช้คืนครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ผม
คือน้ำนี่มีคุณค่าเลย
มีคุณค่ามากฮะเพราะว่าต้นทุนค่อนข้างสูงครับห้ามหายฮะ
ห้าม
ถ้าหายก็ต้องซื้อมาเติมใหม่ครับผมเป็นการเพิ่มต้นทุน
อ๋อ มัน เพิ่มตัวนี้
ครับผม
เราใช้น้ำเนี่ยใช้ได้กี่ครั้ง
ก็คือใช้ได้ตลอดไปนะฮะแต่มันจะออกเหม็นนิดนึงถ้านานนะครับ
นานมันก็ยิ่งเหม็นนะดิ
แล้วเพราะเราต้องเพิ่มอยู่แล้วนะฮะแต่ถ้าเราจะทิ้งก็ได้ถ้าต้นทุนเรายังพอมีครับผม
อ๋อต้องเพิ่ม อ๋อครับผม บริเวณพื้นที่นี้คุณปูประมาณกี่ไร่ครับเห็นไม่ใช่ไผ่
ประมาณ 5 ถึง 6 ไร่ครับ
เมื่อเช้าเรามาดูเรื่องบ้องไม้ไผ่
ทฤษฎีบ้องไม้ไผ่
ไม่ใช่บ้องกัญชานะ
ไม่ใช่บ้องกัญชาครับ
โอเค บ้องกัญชานะเอ้ยบ้องไม้ไผ่
บ้องไม้ไผ่ฮะ
<laughs> ย้ำกันอีกที
ครับผม
อาจารย์ครับ
ครับผม
พูดถึงคุณสมบัติไผ่อะ คุณสมบัติไผ่เนี่ย ในฐานะอยู่ถึงอายุจะน้อยแต่อยู่วงการไผ่มา
คุณ
ก็ถือว่าเป็นมรณาจารย์เรื่องไผ่ก็ว่าได้คนหนึ่งนะ จากวิศวะทำไมถึงมาทำเรื่องไผ่จบวิศวะที่ไหนครับ
บางพระครับผม
บางพระ
ใช่ครับ
มทร
มทรบางพระครับ
บางพระนะครับ
ครับผม
ศิษย์รุ่นพี่คือใครครับ
อาจารย์ทันครับ <laughs> อาจารย์ทันพิสิทธิ์ใช่ครับธรรมศาสตร์ครับผม
อาจารย์ทันอยู่ธรรมศาสตร์ ทันพิสิทธิ์นะอยู่ธรรมศาสตร์อาจารย์ดูก็ทักทายไปแล้วครับอาจารย์ทันครับตอนนี้อาจารย์ทันเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ <laughs>
พาลูกศิษย์ลูกหานะจากธรรมศาสตร์ไปสวนไผ่ลุงโชคอบรมบ่อยมากนะครับ
ครับ
ฝากอะไรถึงอาจารย์พันธ์ครับ
ก็คิดถึงครับมีโอกาสก็คงได้เจอกัน
คิดถึงนะครับ
นะครับ
แล้วบุกกันครับ
คือ คุยเรื่องไผ่นี่คือไม่มีวันเบื่อครับ
ไม่มีวันเบื่อนะ
ครับ
เราคุยกันได้ทั้งวัน
ใช่ครับ
มาดูบลูวิวบรรยากาศนะอาจารย์
โอ้สุดยอดมาก
วิวบรรยากาศแล้วก็ ไผ่ตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับก็เราก็จะเอาออกไผ่ก็คือเอาออกแบบนี้แหละครับ แล้วตัวนี้ก็คือมีทั้งสวนกล้วย ไผ่นี้ปลูกได้ทุกพื้นที่
ทุกพื้นที่ครับ
อีสานแห้งแล้งขนาดก็ปลูกได้แล้ว
ปลูกได้ครับแต่ว่า
ต้องมีเทคนิคพิเศษไหม
ก็อันนั้น จริงๆไม่ต้อง มันก็เหมือนกับพืชทั่วไปถ้าเราปลูกเรามีการดูแลให้ปุ๋ยให้น้ำยังไงมันก็งาม
งามเนาะ
นะครับเว้นแต่ว่าพื้นที่ของภาคอีสานบางพื้นที่มันเป็นดินเค็มเนาะอันนี้มันต้องปรับใหญ่เลย
อาจารย์ครับ ครับในฐานะที่
ต้องปรับ
คนที่เข้ามาปลูกไผ่หรือสนใจไผ่แรกๆเนี่ยไผ่แบ่งเป็นกี่ชนิดประเภทของไผ่เช่นไผ่กินหน่อปลูกอะไรไผ่ ทำเฟอร์นิเจอร์ปลูกพันธุ์ไหนหรือไผ่ประดับปลูกพันธุ์ไหนเงี้ย
โอเคนะครับก็หลักๆนะครับถ้าเป็นไผ่กินหน่อเนี่ย ผมก็จะแนะนำในเรื่องของไผ่กิมซุงนะครับไผ่กิมซุงไผ่เปาะ ตระกูลเปาะนี่ทุกเกือบทุกตัวนะครับซึ่งหน่อดก แล้วก็ไผ่ ไผ่เลี้ยงหวานนะครับไผ่บงหวาน นะครับแล้วก็มีพวกไผ่ตรงหวานพวกเนี้ยอยู่ในส่วนของไม้ไผ่ที่กินหน่อนะครับแล้วก็ไผ่ใช้ลำ ไผ่ใช้ลำเนี่ยก็จะมีในส่วนของไผ่ซางหม่น
เดินไปหน่อยนะ
นะครับไผ่ซางหม่นไผ่ตรงไผ่เลี้ยงไผ่สร้างไผ่นะครับไผ่ลวกตระกูลลวกทั้งหลายเนี่ยก็ใช้งานได้หมด
แต่กูลวกทั้งหลายขึ้นได้หมดนะ
ครับแล้วก็ไผ่ประดับเนี่ยก็จะมีส่วนพวกไผ่ดำนะครับไผ่เหลืองไผ่ทองอะไรพวกเนี้ยไผ่หลอดจีนเล็กๆนะฮะ พวกเนี้ยมันก็เป็นไผ่ประดับ
ครับ
หลักๆคือแบ่งเป็นสาม อย่างครับผม
สามนะ ที่หมวดหมู่แบบเป็นสามนะ
ใช่ใช่ครับ
คือแต่ละพื้นที่เนี่ยแนะนำว่าต้องปลูกแบบไหนเช่นอีสานเนี่ย
อีสานนะครับอีสานมีซางหม่นได้ไผ่ตรงได้
ครับ
ไผ่ แล้วก็มีไผ่พวก สร้างไผ่ไผ่เลี้ยงนะครับ ไผ่สร้างป่าก็ได้นะครับ ก็คือหลักๆจริงๆมันปลูกได้เกือบทุกพื้นที่ของไทยแต่ว่า อยู่ที่เราดูแลนั่นเอง
ครับ
ถ้าเราดูแลดีมันก็ดีแต่ถ้าภาคอีสานเนี่ยมันจะมีดินเค็มเนาะดินเค็มเนี่ยเราก็ควรจะปรับพื้นที่ปรับดินให้เราหน่อยให้มันเหมาะ สภาพดินการปลูกพืชต่างๆเนี่ย
ครับ
มันก็จะทำให้ไผ่เราก็โตขึ้นได้เหมือนกัน
ครับผม ผมสงสัยนิดนึงทำไมไผ่ยักษ์อ่ะที่ปลูกที่จังหวัดน่านก็โตใหญ่โตแต่พอปลูกทางอีสานไม่โตเท่ายักษ์เมืองน่านอะไรเงี้ย
ก็ มันก็อยู่ที่ระดับความสูงเนาะแล้วก็ตรงนั้นมันเป็นหุบเขา
ครับ
นะครับมันก็อยู่มานาน มันก็เลยทำให้ใหญ่โตได้ครับ
อืม อืม
ด้วยสภาพพื้นที่นะครับเนาะโดยภาพรวม แต่ว่าในภาคอีสานบางพื้นที่ก็โตนะครับ
อาจารย์ขยับไปนิดนึงนะครับจะมีเพื่อนร่วมงานเรามา
ครับ
ครับ
หน้านะครับ
อย่าง
จะได้แบบทีมงานไผ่เราไม่ใช่ว่าเป็นคนแก่นะครับทีมงานไผ่นะ
มือปืนนะ
แก่
คุณไม้เนี่ยอายุ19นะครับ
มือปืนครับผม
ที่
19นะฮะ
ครับผมครับ 19ครับ
อายุ 19นะครับ
ครับ
มาทำไผ่เป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วนะเดี๋ยวนี้
ครับ
แต่คุณปูไม่ถึงครับ
ไม่ถึงครับ
39
ครับ
เอ้ย
39นะครับ
<laughs>
คนนู้นไม่ต้องบอกนะครับ
39
อันนี้ 29 29
ไม่บอกอายุนะครับ
22ครับผม
22ครับ22นะครับเหมือนผมเลย16
22
16
ไม่ใช่23ครับคุณผิด
23ครับโอเคครับ
23 23
23
ครับ
นี่เราให้ท่านผู้ชมได้กินวิวนะครับวิวเนี่ยท่านผู้ชมครับนี่นะ เราอยู่สวนไผ่นะครับแต่วิว100 ล้านนะครับในการผู้ชมครับมีความสุขครับไม่มีความสุขอะไรเท่าภูเขา นี่คือภูเขาตัวนี้จะไม่สวยนะเป็นหน้าแล้งใช่ไหม
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
หากเป็นหน้าฝนนะโอ้โหท่านผู้ชมครับภูเขานะครับยังกับเชียงใหม่
ครับ
เขียวปีเลยใช่ไหม
เขียวปีเลย
ไม่แพ้บางน้ำเขียวฮะไม่แพ้กัน
คุณคิดว่าจะต่อยอดเป็นแหล่งท่องเที่ยวไหมตรงนี้
ตรงนี้ผมกำลังจะพัฒนาเป็นแหล่ง ให้รู้นะฮะ
ให้ความรู้นะครับ
ครับให้ความรู้เรื่องการใช้เทคโนโลยีเรื่องไผ่เนาะการตั้งแต่การปลูกนะฮะการจัดการไผ่แล้วก็มาถึงการแปรรูป
แปรรูปไม้ไผ่
แปรรูปไม้ไผ่เพื่อให้องค์ความรู้นี่อยู่กับสังคมครับผม
ครับ
ฮะ
เราไม่หวงไม่มีลิขสิทธิ์
ไม่ห่วงครับ ไม่มีครับ
จะมาทำเลียนแบบก็ได้
ได้เลยครับยินดีมาดูได้ฮะ
ได้เลย มาปรึกษาได้
ได้ครับ
โทรศัพท์มีไหม
โทรศัพท์มีครับ
โทรหาใคร
หาท่านวิชัยครับ
เอาวิชัยบอกมาเลยท่านวิชัย
ครับ
0885021234ครับผม
โทรหาพี่จตุพลก็ได้นะ
ได้ครับ
ได้ครับ
ครับ ครับ
081-834-9344 ครับมานะครับผม
โอ้โหสุดยอดมาก
แล้ว มายากไหมตรงนี้
ไม่ยากครับ
คือศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็มาได้อยู่ตลอดไหม
มาได้ฮะครับติดต่อล่วงหน้าครับ
อ๋อต้องโทรล่วงหน้า
ไม่อยู่ตลอดฮะแต่ต้องติดต่อล่วงหน้าครับผมเพราะว่าเราจะเดินทางอยู่เรื่อยๆ
ครับผม แล้วอาจารย์ไม้กับคุณวิชัยอยู่ที่ไหนหรือบอกเบอร์ได้ไหมไม้
ของผมนะครับเบอร์โทรติดต่อ 0829169201 นะครับแล้วก็ใน Facebook ประวุฒิวันตรงภาษาไทยนะครับปปารอเรือสระวอแหวนสระอุทอผู้เท่าสระอิวอแหวน
โอ้ รอเรือชัดเป๊ะเลย
รอหันนอตรงอครับผม
โอเคครับหนุ่มสุรินทร์
ครับผมครับ
แต่รักไผ่
ครับ
ทำไมมันถึงที่สุรินทร์ปลูกไผ่เยอะไหมครับ
ในภูมิภาค ทางบ้านผมนะครับสุรินทร์เป็นอีสานใต้เนาะส่วนใหญ่จะเป็นไผ่ตรงนะครับแล้วก็ไผ่สร้างไผ่ซะส่วนใหญ่แต่
ครับ
ในเดิมทีเนี่ย ทัศนคติของผมนะไผ่เนี่ยปลูกไผ่ไปทำไมรกก็รกหนามก็มีนะครับ
อืม อ่า
แต่พอได้มาเปิดโลกทัศน์กับท่านอาจารย์ปูนะครับเราได้มาไปพบเห็นกับไม่ว่าจะเป็นทางด้านไผ่ซางหม่นนะครับลำก็สวยตรงนะครับแถมยังไม่มีหนามนะครับ
ครับ อ่าครับ
ก็เป็น จุด หักเหนะครับของความคิดที่ว่าไผ่มันไม่รกนะถ้าเราดูแลถูกต้องครับ
ไผ่ไม่รกนะ ครับผม แล้วคุณวิชัยแล้วครับ ติดต่อได้ตลอดไหมหรือว่าอยู่ที่ไหนส่วนใหญ่จะใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนครับ
ก็
อาจารย์ครับรู้สึกมีลูกศิษย์ติดตามเยอะมากเลยเนี่ย
หลักๆหลักๆก็จะอยู่เชียงใหม่ครับผม
ครับ
เชียงใหม่
ไม่มีเวลาตอบแชทเลยใช่ไหมครับได้ข่าว
ไม่มีเวลาเลยครับเพราะว่ายุ่งยุ่งกับอาจารย์ปูนี่ก็สุดๆแล้วฮะ
ไม่มีเวลาแล้วครับผม แค่มาคุยกับอาจารย์ปูก็ยุ่งเลยใช่ไหม
ยุ่งเลยฮะ
<laughs> ชีวิตยุ่งเหยิงมากเลยครับ
ยุ่งเหยิง
ยุ่งเหยิงเลยครับผม
โอเคครับแล้วยิ่งรู้จักพี่จตุพลนี่ยุ่งเหยิงกว่าใคร
โอ้สนุกฮะ
ยุ่งยุ่งเลย
ยุ่ง
สนุกฮะสนุก
ยุ่งยุ่งเลย
สนุกครับผมสนุก
ครับครับ นี่นะครับทีมงานคุณภาพนะครับในการ สร้างไพรหรือสร้างป่านะครับปลูกไผ่ต้นเดียวเหมือนกับสร้างแอร์ให้โลกหนึ่งเครื่อง
ครับ ใช่ครับ
นะครับผมนี่ครับเป็นปณิธานของพวกเรานะครับ
ครับผม
สร้างสีเขียวให้เกิดกับประเทศนะครับ เป็นกุศลด้วยนะครับ ขอบคุณทั้งสามท่านนะครับ สุดท้ายจะฝากอะไรไหม
ก็ฝากถึง คนทุกรุ่นนะครับเพราะว่าไผ่เนี่ยมันยังไงมันก็ยังช่วยสังคมได้เยอะช่วยโลกนะฮะ
ครับ
แล้วก็ยังแถมได้สร้างงานสร้างอาชีพ สร้างที่อยู่อาศัยพืชปัจจัยสี่คือไผ่พืชมหัศจรรย์คือไผ่
ทำเฟอร์นิเจอร์ขายได้ราคาเป็นหมื่น
ไม่มีอะไรที่ไผ่ทำไม่ได้
ครับ
ครับผม
นอกจากไผ่พงศธร
ไผ่พงศธรก็
<laughs> ร้องเพลงได้
ครับผม
โอเคครับผม
ครับผม
ขอบคุณท่านอาจารย์
ตอนนี้อยู่ที่บ่อ
ปูนะครับ
ครับผมคน
กำลัง
ท่านอาจารย์วิชัย
รักไผ่
สัมภาษณ์สดครับผม
ครับผม
พลไผ่ครับผมน้องไม้นะครับ
กำลังสัมภาษณ์สดอยู่
น้องไม้นี่19
ครับผม
ครับผม
ครับ
โอ้โห
19 ขวบครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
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 ขอบคุณครับสวัสดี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 ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปิดแล้วใช่ไหม